สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ย้ายมาอยู่กิลด์ใหม่นะครับเพราะกิลด์เก่าก็อย่างที่บอกไปแล้ว <laughs> เป็นกิลด์ไม่รู้บอกหรือยังนะแต่เป็นกิลด์เล็กๆก็มีโอกาสที่มันจะนิ่งนะคนที่ active หรือว่าเล่นจริงจังหรือว่าอยาก ย้ายกิลด์ ไปกิลด์ใหญ่ๆหน่อย ก็ควรจะมี basic ของเมืองที่เราเล่นนะครับประมาณเลเวล16นะครับ เพราะว่าเลเวล16เนี่ยมันสามารถสร้างทหารเลเวล6ได้แล้วก็เป็นการันตีว่าคุณเล่นจริงจังนะเราหรือว่าเล่นเป็นนะครับหรือว่าเข้ามาแล้วเล่นไม่ใช่เข้ามาแล้วหายนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะ <coughs> พอเรามีเมืองเลเวล16แล้วเนี่ยก็ค่อยหากิลด์อยู่ก็เลือกกิลด์ที่ดีเพราะว่าในเกมนี้มันก็มี ในด้านของการแปลภาษานะมันก็ไม่เดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ในด้านของการแปลภาษา นี่ภาษาดั้งเดิมนะแล้วเรากดไปเนี่ยมันก็ จะเห็นว่าแปลได้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไปเข้าเมืองอื่นแล้วฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยในเกมนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถแปลได้ค่อนข้างโอเคนะดูจากที่ผมลองแปลดูแล้วก็โอเคไม่มั่วนะครับคือฟังรู้เรื่องอ่านรู้เรื่อง โอเคเมื่อในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแนะนำนะครับก็ย้ายมากิวใหม่ก็มี เดี๋ยวจะให้ดูกิวใหม่ว่าคนที่อยู่กิวเนี่ยควรจะ นี่ ไม่จะเป็นกิวใหม่ก็กิวเก่าอยู่นู่นเนี่ยจำได้อยู่ ผิดตำแหน่งมา ไม่ค่อยมีความพลุกพล่านสักเท่าไหร่ จะเห็นว่าเมืองส่วนใหญ่ก็จะขึ้นประมาณ15นะครับ อาจจะเป็นช่วงตั้งกิลด์หรือว่าแล้วแต่มุมมองเพื่อนกันสนิทกันหรือว่าภาษาเดียวกันคุยกันรู้เรื่องหรือว่ามี active นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการย้ายมาอยู่กิลด์ใหญ่ๆประเภทพวกนี้เนี่ยขั้นตอนแรกคือเราต้อง มีเมือง16เป็นอย่างน้อยนะแล้วก็พูดคุยในช่องแชทบ้างนะครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยแนะนำตัวเองนะครับมาเล่นเป็นสายฟรีเล่นไม่นาน อะไรก็ว่าไป <laughs> นะครับ พอถึงเวลาก็ช่วยงานเขานะครับสิ่งที่สำคัญในกิลด์นี้ที่ร้องขอเนี่ยคือการช่วยกัน ลงทุนในการวิจัย นะครับช่วยกันลงทุนในการวิจัยแล้วก็อย่าตีพันธมิตรนะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าพันธมิตรคือใครเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตีมั่วซั่วแล้วกันอย่าไปตีกิวเห็นว่ามีอยู่กิวเฮ้ยกิวกูใหญ่แล้วกูตีใครก็ได้ไม่ใช่นะอันนี้ต้องดูด้วยนะว่าเรามีพันธมิตรนะ ซึ่งถ้าเรายังไม่รู้เราต้องศึกษาก่อนนะว่าคนไหนเป็นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยกิวไหนเป็นไม่เป็นนะอย่าไปตีมั่ว พออยากตีเนี่ยถ้าคุณกระเซียนกระหือรืออยากตีเก็บไว้ก่อนเพราะว่าทุกเกมเนี่ยมันจะมี ช่วงชิงป้อมนะไปกระหือรือตอนนั้นนะเก็บทรัพยากรเก็บเรี่ยวแรงเอาไว้นะปั๊มเมืองปั๊มทหารที่มาเพื่อไปตีป้อมเอาละกัน เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมตีป้อมซึ่งผ่านไปไม่นานนี้ก็มีตีป้อมไป1ป้อมป้อมที่1โอเคด้านนี้ไม่มีอะไรนะก็พิเศษนะครับก็ธรรมดาให้ดูกิลใหม่นะครับ มันชื่ออะไรวะ BNB มั้ง ส่วนด้านในก็ธรรมดาพยายามอัพนะอันนี้ผมเพิ่งอัพขึ้นมาเป็นเลเวล16นะเพื่อที่จะได้ทหารเลเวล6เดี๋ยวก็จะอัพหอวิจัยพยายามขึ้นมาให้18ก็ต้องอัพก็ตัวนี้ขึ้นมาเป็น18ก่อนนะครับ ขึ้นมา18เป็นฐาน18ผมก็จะมี ทัพออกข้างนอกได้อีก1ทัพนะครับวิจัย อันนี้วิจัยที่เก็บสมบัติก่อนนะครับเวลาเราโดนปล้นเนี่ยถ้าเราโดนตี นะแม้ว่ากิวใหญ่เวลาสู้กันมันก็โดนตีเมืองได้นะเวลาโดนตีเนี่ยก็ไอ้เจ้าตัวคลังเนี่ยมันจะ รองรับสมบัติที่ไม่สามารถปล้นได้ให้เราในจำนวนแล้วแต่นะว่าเราจะอยู่ในระดับไหน นะครับซึ่งตอนนี้มันก็รองรับให้ผมประมาณ3 ล้าน ถ้าทรัพย์สมบัติที่มันรองรับไว้เนี่ยมันลดเหลือ3ล้านแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถปล้นได้แล้วนะครับเพราะว่าในกรณีบางกรณีเนี่ยเราต้องรวบรวมทรัพย์เพื่อสร้างเนี่ยใช้เป็น10ล้านนะครับ ใช้เป็น10ล้านเพื่อรอไว้แล้วจังหวะที่รอเนี่ยเกิดมีคนมาตีนะครับแล้วโดนปล้นเนี่ยมันก็จะรองรับไปให้ได้นะครับ ในกรณีนั้นนะ โอเค ในคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็พอไล่อันนี้ขึ้นมา16แล้วอันนี้ผม16 16แล้วเพราะว่าต้องการความแรงมันก็จะไป ไปช่วยกันเขาตีก่อน ไปตีพวกนี้เนี่ยเมื่อรวมไปเนี่ยมันเราได้ของรางวัลเลยนะครับ ได้ทรัพยากรมาสะสมไว้มันจะได้ใช้นะครับ <coughs> มันได้ใช้นะ อย่าคิดว่าเฮ้ยเสียเวลาเดินทาง มันได้ใช้นะทรัพยากรที่เก็บเป็นถุงไว้เพิ่งใช้นะเก็บไว้ โอเคต่อไปผมจะ อัพนี้เสร็จแล้วผมก็จะไปขึ้นเตาหลอมแล้วครับหรือไม่ก็ขึ้นพวกนี้ก่อนนะแล้วขึ้นเตาหลอมเป็น17แล้วก็ขึ้นเป็น18นะครับ แล้วก็ค่อยอัพพวกนี้ขึ้นมาเพราะว่าพวกนี้มันสามารถอัพได้แต่ผมยังไม่ได้อัพเลย เป็นการเร่งพื้นฐานก็ปล่อยไปก่อน เอาเตาหลอมมาได้18ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวขอไปการสปองก่อนจบแล้วกันนะ การสปองเพชรนะ มันมีหมุนวงล้ออยู่นะขอไปหมุนวงล้อเล่นเล่น ปกติเพชรเนี่ยผมเอามาซื้อเป็น VIP นะ ผมเนี่ยไม่คิดอะไรมากผมชอบ VIP แต่ผมไม่เคยเปิดนะ รูปแบบ VIP มันจะมีสิทธิพิเศษนะ ที่ VIP 6เนี่ยมันมีรูปแบบเดินทัพเห็นไหมครับ เดินทัพได้อีกหนึ่งผมก็ตั้งเป้าว่าจะมาถึงนี่แต่ว่ามันใช้เพชรเยอะ แต่ผมก็คิดว่าเพชรที่ได้มาก็ลงไปไม่ให้หมดมันก็โอเคอยู่อันนี้มีช่วงนี้มันมีหมุนลงวงล้อ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เลยเอามาหมุนวงล้อก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใช้ให้หมดหมุนวงล้อมันใช้9เหรียญ1เหรียญเนี่ยหมุนได้1ครั้ง9เหรียญเนี่ยมันจะได้มันจะซื้อประมาณหมื่น ผิด 1,300 เพราะฉะนั้นผมมี 16,000 เนี่ยผมก็น่าจะได้ประมาณ100กว่ารอบหรือมั้ง100กว่าครั้งนะฮะเดี๋ยวไปหมุนเอา โดยนี้มันมีของรางวัลที่เป็นไอ้เจ้าตัวสีทองตัวนี้ด้วยแล้วก็จะมีชิ้นส่วนซึ่งมันก็โอเคครับตัวสีทองเนี่ยโอเคอยู่ ยิ่งแรงยิ่งแรงนะครับ แล้วแต่มุมมองคุ้มไหมนะแต่ผมจะลงนี้ให้หมดเพราะว่าถ้าผมไม่ลงนี่ผมก็ไปลง VIP มันก็แล้วแต่มุมมองนะอันนี้ผมจะเอาชิ้นส่วนเพราะว่าผมได้ตัวแล้วผมก็ขาดชิ้นส่วนไปอัพมันให้มันเก่งขึ้นนะครับ โอ้ 12,000ไม่ใช่ 1,200 หรือ9ครั้งแสดงว่าปกติเนี่ยมันประมาณ8ครั้ง9ครั้งเพราะว่า อันนี้ผมก็หมุนได้แค่รอบเดียวนะ <laughs> ผมมาจินตนาการว่าพันกว่าไม่ใช่นะครับมันหมื่น นะครับเมื่อวาน 13,000 เพราะว่าผมมีเหรียญทองฟรีอยู่เหรียญหนึ่งตอนนี้ ก็เหลือเข้าโอเคได้ครั้งเดียวแหมจินตนาการว่าเป็น100ครั้งบ้า โอเค รอบนี้ได้ชิ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่นะ โอเคนะดีครับดีเพราะว่าตัวเลยผมมีแล้วตอนชิ้นส่วนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน14ชิ้นส่วนโอเคครับ อันนี้ไม่พอว่าจะเอาหีบอีกหีบหนึ่งก็ไกลเหลือเกิน น่าจะหมดเวลาแล้วช่างมัน
Time to build, baby. Oh, whew, still in one piece.
โอเคที่เหลือหมดปัญญาแล้ว
It's been too long since my last weapon prototype.
Hello.
ถ้าเวลาไปร่วมนะมันได้ของนะครับเวลาเขามีแล้วเราไม่ได้ตั้งสถานีรบเองเนี่ย เวลาไปร่วมเนี่ยเราก็ไม่เสียพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขามีเนี่ยแล้วเราว่างเนี่ยควรจะไปแล้วพวกนี้เขาก็จะมารุมกันในช่วงนั้น ก็พยายามติดไปด้วยแล้วก็ดูทหารเอาเราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีทหารแรงๆไปก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีคนที่ตั้งเนี่ยเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเขามีทหารดีอยู่แล้ว การช่วยคือการวิจัยนะครับช่วยกิวเนี่ยวิจัยนะครับ <coughs> อันนี้เขาจะบอกว่า ให้วิจัย speed สีเขียวแล้วช่วยกันอัพนะก็เนี่ยเวลามีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจเนี่ยนะครับสีทองเนี่ยแสดงว่ากิวเนี่ยเขา mark เอาไว้ว่าให้เราพยายามอัพตัวนี้นะครับ ยิ่งวิจัยมากยิ่งเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทัพก็รวมได้8ทัพแล้วนะครับ ผมชุมนุมได้ 15,600 อะ ได้ 15,900 อ่ะข้างล่างเขาชุมนุมได้เท่าไหร่แล้วได้ 200,000 กว่าแล้ว นะของวันนี้ใช้ได้นะครับสะสมไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราไม่มีแล้วมันใช้ได้จริงเอามาใช้ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวของที่สะสมไว้เนี่ยเพื่ออัพเพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรในตัวไม่พอ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับนอกจากจะคลิปแล้วก็หมุนลงล้อเล่นก็นึกว่าหมุนได้หลายครั้งพอดีลืม โลภไปหน่อยนึกว่ามันแค่พันกว่าอ๋อมันหมื่นกว่านะครับว่าคงไม่หมุนแล้วเพราะว่าเวลาหมดแล้วแล้วก็ของก็พอประมาณนั้นไอ้โจตัวนั้นก็ปล่อยมันตามชะตากรรมมันแล้วกันนะครับ แต่ประมาณนั้นก็โอเคแล้วสำหรับสายฟรีที่เหลือก็ว่ากันไป โอเคครับที่ไม่มีอะไรครับสำหรับคนที่เล่นจริงจังนะอย่างที่บอกนะครับ <coughs> ถ้าเราเริ่มแรกแล้วเรายังเลเวลน้อยไปขอเข้ากิวใหญ่แล้วเขาไม่ให้เข้า เราก็อาจจะมีสำนวนที่ดีนะถ้าคือถ้าเล่นจริงจังนะก็อาจจะบอกฉันเล่นจริงจังนะเดี๋ยวจะปั๊มเมืองได้รวดเร็วอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะ แต่ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยก็คือไปหากิวธรรมดาอยู่ก่อนซึ่งมีกิวธรรมดาที่เขาเปิดรับอยู่ <coughs> เราก็เข้าไปก่อน ถ้าเข้าไปแล้วกิวนั้นมันไม่ขี้เหร่มันไม่ได้โดนตีหรือว่ามีภาวะสงครามที่ต้องโดนตีอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็สิงสถิตอยู่ในกิวพวกนั้นไปก่อนพอเลเวล16แล้วก็เอาบอกลาให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาหากิวใหม่อยู่นะครับ ด้วยเมืองที่เลเวล16เนี่ยกิวส่วนใหญ่รับหมดอ่ะ ยิ่งเบื้องต้นของเกมหรือว่าช่วงกลางของเกมนะครับรับหมดอ่ะเพราะว่ากิวถือว่ามีศักยภาพแน่นอนว่ามากกว่านั้นก็ดีครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ